อาหารร่วมกันนะครับรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันด้วยนะครับ
ครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวปีใหม่ม้งนะครับ
เดี๋ยวลูกชายน้อยอ่ะกูต่อการเลยพอพอตาละกูท้อใจไปอีจงถือเจ้าน้อยเจ้าอัวชัวเล่นชนดูอ่ะจอไปจอสาชิตอย่างน้อยตัวอ่ะไปจอเจ้าน้อยเจ้าอัวเลยอยู่ต่อหมูน้องหมอโอเคน้องหมอตาสูเทียไปจันชายรออยู่ต่อหมูซอนอชูอีอย่างเกาหลีเทียอ่ะ
เราจะพามาดูน้องยุทธนะครับ กลับมาแล้วนะมาเที่ยวปีใหม่ม้งนะครับ นี่นะครับ ชุดหล่อๆเลยครับ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะก็ขอขอบคุณนายอำเภอเวียงแก่นนะคะ หัวหน้าส่วนราชการ นายกนายกเทศบาล นายกอบต อปทนะคะ แล้วก็นายกองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ในอำเภอเวียงแก่นทุกท่านนะคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนย้ายกล้องก่อน
ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมเปิดงาน
อายุธกดไลค์หน่อย
ปีใหม่ของเรานะคะ
ครับผมขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานของเราด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับทุกภาคส่วนเลยนะครับ
โอเค ไม่โยนกับใครนะครับโยนกับคุณแม่นะครับ
งานของเรานะคะก็จะมีจัดขึ้นสองวันนะคะคือวันนี้กับพรุ่งนี้หรือว่าวันที่
คุณแม่น้องยุทธนะครับ
ยี่สิบหก กับ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะคะ
อันนี้คุณแม่พามาฝึกโยนลูกช่วงนะครับ เดี๋ยวถ้าโยนเก่งแล้วก็ไปโยนกับสาวนะครับ
อ่ายอลินดาอยากไป
วันนี้คู่กับคุณแม่ไปก่อน
ลูกชายเทียนอไปกูอยู่มัวบ้าจอไปเชิญสตูเตาใช้โอเคนอจอถงด้วนนู้นู้นอเทียตากีเทีย
คู่กับคุณแม่ก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นหลานชายนะครับ
ชื่อเซ็งยองมอนตูไปอยู่มอเกชิตูเนี่ยก็จัวเทียหุ่งเกาหล่อจะสามบอนอจอมอนอนะ
เป็นรุ่นพี่ของน้องยุทธเป็นรุ่นพี่ลูกน้องนะครับ ลูกของ น้องสาว น้องโนเจ้าเป้ใช้เซ็งปอบอนะ น้องนอเซ็งเนี่ยจะเซ็งตัวเฉาปอบอนะ
เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับก็ขออนุญาตเชิญนางงามทุกท่านนะครับนางงามทั้งหมด
อย่าของกันไหนเราเจ้านามอนะ
ยี่สิบ ท่านนะครับมาร่วมถ่ายรูปกับทีมงานด้วยนะครับผม
เอาถ้าเจ้าจะนี่ก็ชวนเนี่ยลอยเยเราเฉาฉันเที่ยวนอนท่อ
น้องนอกู้เราจะชอบน้องนอแล้วมั่ว แล้วมั่วสิ่งอย่างงนจัวเดียวนะ
เอาจอทีมงาน
ไปจอทีมงานไปจอตู้แล้วลงไปจอตู้วัวเฮาลึกnhớ
โอรู้เวทีนะ
cho nên nó ya à tu cả tu nụ nhớ nó bây giờ dành vô ok à thọ chơi bây giờ thì con chúa tăng cho nên gọi lên ya rồi bây giờทีมงานวัวเฮาลึกnhớ cho nên nó bây giờ vô ok thia ya
กูเจ้าเป้เรา ลินดักเสาลินอซินะ ครับก็ขอพาทุกคนมาดู คลิปของน้องยุทธเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกัน โอกาสหน้าครับขอบคุณครับที่ติดตามครับ
เออตอนการน้อยอ่ะตุ๊กตาตุ๊กตาเนี่ยหลอดแจ้ง